โฮสเตสสาวสวยจากเชียงใหม่น้องนานะนาตาลีสุกีอุระคว้ามงกุฎนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบตัดสินจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณโรงแรมเอสปาร์ครังสิตนำโดยคุณสินีนาฏเองตระกูลประธานกรรมการบริหารกองประกวดโดยผู้ชนะในปีนี้ได้แก่หมายเลข สิบเจ็ด นางสาวนาตาลีสุกีอุระหรือน้องนานะอายุ ยี่สิบสี่ ปีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อดีตพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสายการบินกัฟแอร์ซึ่งคว้ามงกุฎพร้อมเงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทการประกวดปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบที่ผสมผสานความเรียบหรูทันสมัยและยังคงอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างงดงามโดยมีการแสดงชุดว่ายน้ำย้อนยุคผ้าไหมไทยชุดเสน่ห์ผ้าไทยและชุดราตรีพร้อมบทเพลงอมตะ Only You โดยศิลปินระดับตำนาน The Platters ที่บินตรงจากสหรัฐอเมริกาเวทีนางสาวถิ่นไทยงามซึ่งมีประวัติยาวนานกว่า เจ็ดสิบห้า ปียังคงเดินหน้าส่งเสริมวัฒนธรรมไทยผ่านความสง่างามของหญิงไทยยุคใหม่ในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ภายในงานมีเหล่าดาราคนดังที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนำโดยธัญญาธัญเรศหนิงปณิตาที่ได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินพร้อมด้วยแอนนาเสืองามเอี่ยม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โชตินภาแก้วตรูนนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุชานุชธรรมวงศ์นักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี ที่มาร่วมสร้างสีสันภายในงานโดยมีอนบกิติกุลเป็นพิธีกรดำเนินรายการก่อนที่จะมีการประกาศรางวัลในปีนี้มีการเปิดตัวแพทย์หญิงศิรดาโลบูโยนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มาอำลาตำแหน่งบนเวทีจากนั้นจึงเป็นการเดิน Final Walk ของทั้งห้าสาวงามด้วยบทเพลงถิ่นไทยงามอันเป็นบทเพลงอมตะและเป็นเอกลักษณ์ของเวทีการประกวดโดยแอร์โฮสเตสสาวสวยจากเชียงใหม่น้องนานะนาตาลีสุกีอุระคว้ามงกุฎนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปครองซึ่งจะได้รับรางวัลเงินสด ห้าแสน บาทมงกุฎเพชรมูลค่า สามแสน บาทพร้อมสายสะพายและของรางวัลอีกมากมายค่ะ
ไงบ้างครับวันนี้ผู้ชนะ
รู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านานาเองก็ประกวดนางงามมาหลายปีค่ะ และเวทีแรกที่หนูได้ขึ้นประกวดก็คือมิสทีนถิ่นไทยงามเมื่อ สิบ ปีที่แล้วพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นการได้มากลับมายืนอยู่บนเวทีนางสาวถิ่นไทยงาม
อ่า
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ และมันเกินกว่าที่ฝันจริงๆค่ะ ที่ได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้ค่ะ
วินาทีที่เขาประกาศชื่อเราตอนนั้นมันยังไงบ้างเห็นว่าทรุดลงเลยกับพื้นเลย
หนูรู้สึกว่าในหัวหนูมันโล่งไปหมดเลย แล้วก็ขนลุกไปถึง คือหัวจริงๆ แล้วก็เกือบจะเป็นลมแล้วค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าตื้นตันใจยังบอกไม่ถูก <laughs> จนต้องทรุดลงไปเลย
แล้วแล้ววินาทีที่จับกับหุ่นอะไรเงี้ยค่ะเรามีแวบหนึ่งแบบว่าฉันแน่ๆฉันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดคำหนึ่งในหัวนั้นก็คือ ไม่มีเหตุผลที่จ้องมองอนาคตด้วยความสิ้นหวังค่ะ หนูท่องคำนี้ตลอด แล้วมันก็เป็นชื่อหนูจริงๆค่ะ
อืมแล้วตอนจับมือได้มีการอะไรคุยกับผมไหมคะว่ายังไงบ้าง
<laughs> ยังไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าหลับตา <laughs> แต่ก็แบบ
เอ อ
คือก็แบบว่าทำอะไรกัน <laughs> แต่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่า น่าจะเป็นครั้งแรกที่จับมือกับน้องบุตรด้วยค่ะ
อ่าใช่
แล้วทั้งสองคนคือตอบคำถามดีมากๆก็ไม่มีแค่นั้นจะเป็นใครก็ได้ค่ะก็
วินาทีขอย้อนกลับไปในรอบ top ห้าดีกว่าในรอบตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราตอบคำถามคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นใจเราคิดว่ายังไงบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใจหนูคือทุกครั้งที่เขาถามคำถามเพื่อนๆนะคะหนูก็จะคิดไปด้วยว่าถ้าเป็นเราเราจะตอบอะไรดีแล้วก็เป็นเหมือนกับการทวนตัวเองอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถามหนูอะหนูก็รู้สึกว่าหนูกำลังมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวแล้ววันนี้แปลกมากๆเลยค่ะที่หนูไม่มีความตื่นเต้นเลยสักนิดแต่ว่าทุกอย่างมันไหลออกมาและเหมือนกับว่าประสบการณ์สิบปีที่เราสั่งสมมา ได้ทำให้มันสำเร็จภายในวันนี้ค่ะ
ตอนนี้คิดว่าตัวเองยังฝันอยู่ไหมคะ
คิดค่ะ
เนาะมันเป็นความฝันเนาะเพราะว่าไม่อย่างเมื่อกี้ที่บอกกี่ปีนะคะสี่
ใช่ค่ะ สิบปีค่ะบนเวทีแห่งนี้
คิดว่าเป็นพรหมลิขิตค่ะเพราะว่าเวทีแรกที่เราเดินประกวดนางงามก็เป็นเวทีที่
ใช่ค่ะก็คือเวทีนี้เหมือนกัน
ถิ่นไทยงามแล้วมามงที่นี่อีก
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับเวทีถิ่นไทยงามไหมคะ
ก็อยากบอกว่าเวทีนี้ตัดสินดีมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้ ขอบคุณพี่สตาฟทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่ enjoy กับหนูมาตลอดหลายวันนี้ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะมาบุตรกันมารองหนึ่งยังไงบ้างคะวันนี้
เอ้ย
ก็ตื่นเต้นมากๆ ตอนที่แบบว่าประกาศห้าคนเนาะแล้วก็ได้เห็นว่าพอเราเอ่อพอเราได้ตอบคำถามไปแล้วเนี่ยเราก็ฟังเพื่อนๆว่าเพื่อนๆตอบอะไรบ้าง แล้วก็เห็นว่าทุกคนตอบดีหมดเลยค่ะพอพอแบบนั้นหนูก็เลยถามเพื่อนๆว่าหนูตอบแย่มากไหมเพราะว่าหนูก็กลัวโดนดุอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้หนูก็รู้สึกว่าวันนี้ห้าคนอ่ะใครก็ได้เพราะว่าเพื่อนพี่แล้วก็น้องๆกันทั้งนั้นเลยนะคะเราสนิทกันมากในกองนะคะ friendly กันสุดๆเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแต่ก็รู้สึกประทับใจมากๆที่ได้เป็นหนึ่งในเวทีที่
อืม
มีชื่อเสียงและก็ได้มายืนอยู่ถึงรองหนึ่งค่ะ
ค่ะอย่างบุตรเนี้ยเราเป็นตัวเต็งเหมือนกันวินาทีเราจับมือตอนนั้นเราคิดยังไงบ้างคะ
วินาทีที่จับมือก็คิดเหมือนกันว่าขอให้เป็นชื่อตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันที่เราเก็บตัวเนาะเราทำทุกวันเต็มที่แล้วก็ด้วยสิ่งที่เรา มุ่งมั่นตั้งใจเนาะเราก็เลยอยากที่จะแบบเป็นที่หนึ่งในวันนี้แต่ในหัวหนูก็แบบว่าใครก็ได้ใครก็ได้เพราะว่าหนูก็สนิทกับพี่นาน่าเหมือนกันก็คุยกันตลอดอยู่ในกองแล้วแบบคุยกันทุกเรื่องแบบว่าพี่นาน่าเป็นไงบ้างทำอะไรนู่นนี่นั่นค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออสองคนนี้ใครก็ได้แต่ในใจก็ยังอยากให้เป็นเราอยู่ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้
แต่
happy เนาะ
ก็ happy มากค่ะ happy แต่ก็แอบร้องไห้นิดนึงเพราะรู้สึกว่าจริงๆจะร้องไห้ตั้งแต่เข้าสองคนสุดท้าย
ใช่
เออเออเออ
แล้วตอนจับมือแล้วพอแบบว่าประกาศผลมามันก็เหมือนกับว่าจริงๆเราก็ตั้งใจแต่พอเราไม่ไปถึงหวังเราก็แอบผิดหวังนิดหน่อยแต่รู้สึกว่าเอ้ยเราก็มาถึงจุดนี้ได้เราก็แบบเออสุดๆแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออแบบก็ไม่ได้เสียใจเลยค่ะที่แบบว่ามาจนถึงวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออประทับใจในตัวเองมากแล้วก็ประทับใจในเพื่อนทุกๆคนมากเลยใช่
เออ อืม ค่ะ อ่ามาลองส่งแม่ตอนนี้ค่ะยังไงบ้างคะกับตำแหน่งที่ได้วันนี้
ก็โนนี่ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ เวทีนางสาวถิ่นไทยงามเป็นเวทีใหญ่เวทีแรกของโนนี่เลย
อืม
ก็เราเก็บตัวกันห้าวันเนาะแล้วโนนี่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เราก็สนุกสนานกันนะเราก็สนิทกันเร็วมากๆเลยทั้งๆที่เป็นห้าวันนะคะ
ค่ะ
ก็โนนี่รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญในเส้นทางนางงามของโนนี่นะคะ แล้วก็โนนี่ก็จะไม่ไม่หยุดต่อไป ก็จะก็จะ เดินเดินเส้นทางนางงามต่อไปนะคะ แต่ก็เราก็มีความคาดหวังเหมือนเหมือนน้องบุตรเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโนนี่คิดว่าใครก็ได้
เออใช่
ใครก็ได้ทั้งห้าคนตอบดีกันหมดเลย แล้วก็สวยกันทุกคนเลยนะคะ
ถือว่าถือว่าเวทีนี้เป็น first time ของเราเลยเป็นเวทีใหญ่
ค่ะ
ก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็โนนี่ก็อยากขอฝากโนนี่ไว้นะคะ แล้วก็สนับสนุนโนนี่กันเยอะๆนะคะ โนนี่ก็เป็นหน้าใหม่ของวงการนี้เลยแล้วก็คิดว่าเราเรา
เออ
คือวงการนางงาม
อืม
มีความเหนื่อยนะคะแต่ก็สนุกด้วย
เออ ใช่
เพราะฉะนั้น โนนี่ก็ท้อค่ะตอนแรก เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้เลย แต่ว่าโนนี่คิดว่าเราเราชื่นชอบตรงนี้เราก็จะเดินต่อไปค่ะ
ค่ะ สู้น้อง fighting เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะเอามาจุ๊บจิ๊บบ้างค่ะ
มาก
เป็นยังไงบ้างตัวเต็งด้วยมีรองหนึ่งอยู่ในมือการันตีด้วยแล้วมาลดทูนางสาวถิ่นไทยงามด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะจุ๊บจิ๊บ
จะเต็งเลยค่ะ ว้าย ค่ะ ก็จริงๆอ่ะสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่ามันเป็นคนละ feeling เนาะหนูบอกทุกคนเสมอว่าทุกเวทีมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมด
อืม อืม
ลองหนึ่งเวทีนั้นจะมาตุ้มที่นี่ก็ได้ค่ะก็ไม่ผิดอะไรไม่ต้องกลัวว่าแบบเออเราเคยเป็นใครมาก่อนทุกครั้งเราเริ่มใหม่ในทุกๆเวทีน้องๆเดินสายกันมาเป็นร้อยเวที
เออ อืม
ถ้าเกิดต้องมานั่งคิดแบบนี้ทุกเวทีมันก็เหนื่อยถูกไหมดังนั้นนะคะจีก็เลยรู้สึกว่ามันก็กดดันเนาะคนก็มีความคาดหวังกับเราประมาณนึงแต่ว่าจีว่ามันเต็มที่มากๆแล้วแล้วก็เป็นการส่งท้ายชีวิตนางงามที่ดีค่ะเจ็ดปีที่ไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วกลับมายืนอยู่บนนี้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เพื่อแค่ตัวเองแต่ว่าน้องๆอีกยี่สิบกว่าคนวันนี้ค่ะหลายๆคนน้องมีความฝันมีความหวังเพิ่มมากขึ้นได้ช่วยเหลือเขามากขึ้นแล้วได้มารวมทีม ตัวแม่ทั้งนั้นนะ <laughs> ตรงนี้
เออ เออ
ได้มารวมทีมกับเขาตรงนี้ดีใจมากแล้วค่ะก็จริงๆไม่อยากให้คิดมากว่าแบบเออเคยเป็นรองหนึ่งรองสองรองสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราเริ่มใหม่ไปด้วยกันแล้วก็ทุกเวทีศักดิ์ศรีเท่ากันศักดิ์ศรีเท่ากันค่ะภูมิใจมากๆที่ได้เป็นทีมของถิ่นไทยงามค่ะ
อย่าบอกว่าจุ๊บจิ๊บจะแขวนรองเท้าแล้วอันนี้คือเวทีสุดท้าย
อืม ในในใจคิดว่าอย่างนั้นค่ะก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะปิดจบเวทีใหญ่ที่นี่เลยค่ะ
ด้วยตำนานเจ็ดปี
ไม่ประมาณเจ็ดปีค่ะเจ็ดปีประกวดครั้ง
ถือว่ามันมันมันอิ่มตัวจริงหรือว่ายังไง
อืมหนูมีบริบทใหม่ๆค่ะจิ๊กมีบริบทใหม่ๆที่เราก็เติบโตเนาะเหมือนพี่ๆเองวันนี้ตามหาความฝันวัยหนึ่งที่เราโตขึ้นเราก็อยากจะออกไปทำอย่างอื่น เราไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเราจะวิ่งตามหาความฝันเหมือนน้องๆและเราถึงเวลาที่ต้องเปิดโอกาสให้หน้าใหม่ๆเขาขึ้นมามีตัวตนแล้ว
อืม
เราก็ไปเติบโตในเส้นทางของเราค่ะก็แต่หนูก็ยัง support น้องๆทุกคนเสมอเหมือนเดิมรักในเส้นทางนี้เหมือนเดิมอนาคตอาจจะเห็นหนูนั่ง recap นางงามก็ได้
เอ๊ะ ก็ได้เนาะ
ใช่ไหมเรียกหนูมาเป็นกรรมการได้นะคะ
เออ เออ
อาจจะเห็นหนูใน way นั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ๆสื่อมวลชนเองหรือว่าใครก็ตามที่อยากเจอยังเจอกันได้ยังพูดคุยยังทักทายกันได้หนูไม่ใช่นางงามแต่หนูยังเป็นจุกจิกของทุกคนเสมอค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันครั้งสุดท้ายแล้วอยากให้อวยพรน้องๆหน่อย
ค่ะ อุ๊ย
ในเส้นทางวงการนางงาม
อุ๊ยอวยพรเลยเหรอ
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวรับพรนะเด็กๆค่ะก็ในฐานะรุ่นพี่แล้วกันเนาะอวยพรทั้งคนมงคนรองแล้วก็อวยพรไปถึงน้องๆทุกคนที่อยู่กับเราวันนี้ค่ะก็ เราเดินไปเรื่อยๆอย่ายึดติดว่าเราจะอยู่สูงอยู่ต่ำตำแหน่งไหนเราทุกคนแพ้ได้ชนะได้แต่เส้นทางนางงามยากแต่คุ้มค่าให้ชีวิตที่ดีกับเราแล้วก็ให้คนที่รักเรามากมายขนาดนี้เลย สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณคะ
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ ขอบ่คุณจะร้องไห้อีกรอบละเอ้ย
อะไรกะอะไรกะ
ค่ะ
เออยังไงบ้างชื่อนี่ติดโผเลย ยังไงบ้างครับกับประกวดครั้งนี้ค่ะมาอะไร
ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนมีศักยภาพมากๆ แล้วก็เราทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำกิจกรรมในแต่ละวัน รวมถึงพี่ๆสตาฟนะคะ ดูแลเราดีมากๆ กองเลี้ยงดีมากเลยค่ะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ทุกคนนะคะมีศักยภาพกันหมดเลย แล้วก็ตั้งใจมากๆ เรามาไกลได้ขนาดนี้ก็รู้สึกตื้นตัน แล้วก็ยินดีที่จะเป็นเอ่อทีมของทีมไทยงามค่ะ
ค่ะวันนี้เห็นมาลัยเป็นเอ่อคอนเทนต์แบบว่าในเพจนางงามต่างๆเลยเห็นว่าตอนที่เราซ้อมเดิน
ค่ะ ค่ะ
เราช่วยพี่ๆน้องๆทุกคนเลยบนเวที
ค่ะ
อยากให้เราโมเมนต์ให้ฟังเลย
ก็จริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ด้วยความที่หนูชอบแบบว่าช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะสอนให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ แบบ step เล็กๆน้อยๆที่เราได้มาจากคุณครูที่ เขาเคยสอนเราหรือว่าเพื่อนๆ แอล จี บี ที คิว ที่เคยสอนเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นวิชาที่เราอยากจะให้เขาแบบเล็ก trick เล็กๆน้อยๆอาจจะช่วยเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่โอเค เรามาถึงขั้นที่แบบโอเคสอนคนได้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะอ่ะพี่จบที่นานะนะคะฝากหน่อยค่ะนางสาวถิ่นไทยงามสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ เอ้ยหกสิบแปด
แปด
ค่ะก็อยากจะขอแบบขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ
ใหม่ๆ
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามพวกเราทั้งในบริบทของการเป็นนางงาม และบริบทอื่นๆของชีวิตค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังไล่ตามความฝันว่า ไม่ว่าความฝันของคุณจะต้องใช้เวลาหนึ่งปีห้าปีหรือเป็นสิบสิบปี ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าอย่าท้อใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้ปิดท้ายพูดชื่อตัวเองแล้วก็ตำแหน่ง
ได้ค่ะ ก็ยังไงกันแล้วก็ขอฝากนานะนาตาลีสุกิอุระ นางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ในใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ